ครับ หลังจากที่เราได้จัดเตรียมสิ่งของในการประกอบพิธีไว้นะครับ เพียบพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับให้เรานึกนะครับว่า วันคเณศจตุรถีเนี่ยเป็นวันที่องค์พระคเณศเนี่ยจะเสด็จมานะครับหาเราที่บ้าน ท่านก็เหมือนกับผู้ใหญ่นะครับที่จะ มาเยี่ยมเยียนนะครับบุตรหลานของท่านนะครับ ให้เรานึกแบบนี้นะครับ เมื่อมีแขกมาที่บ้านเราเนี่ยเราก็ต้องหาอาสนะสำหรับที่จะต้อนรับพระองค์ท่านนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยองค์พระพิฆเนศเนี่ยก็จะอยู่ในหิ้งนะครับบูชาที่บ้านเรา แต่วันคเณศจตุรถีที่เราจะทำพิธีบูชาพิเศษเนี่ยเราจะต้องหาอาสนะต่างหาก นะครับ เพื่อมารองรับท่านนะครับ ถ้าเรามี ผ้าสีแดงนะครับ เราก็จะใช้ผ้าสีแดงนะครับ ในการปูนะครับ เป็นอาสนะถวายพระองค์ท่านได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ หรือ นะครับทำไมเราต้องใช้ผ้าสีแดงในการปูนะครับ เพราะว่าสีแดงนั้นนะครับเป็นสีแห่งพลังงาน นะครับ หรือเราอาจจะมีโต๊ะมีตั่งเล็กๆนะครับ ที่เราจะใช้ในการทำบูชานะครับ หรือเป็นอาสนะพิเศษสำหรับวันอันศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าเราไม่มีทั้งสองอย่างนะครับ เราอาจจะใช้ข้าวสารนะครับ เอามานะครับเป็นอาสนะสำหรับพระองค์ท่านนะครับ อาจจะกองไว้นะครับ เพื่อเป็นอาสนะประดุจหนึ่ง ซึ่งเพชรพลอยและอัญมณีนะครับ เป็นอาสนะที่ประดับด้วยเพชรพลอยหรืออัญมณี หรือเราสามารถที่จะตกแต่งนะครับ เป็นรูปสวัสดิกะนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับเรานะครับ ที่จะ จัดสรรนะครับ นะครับ เพื่อวันพิเศษนะครับสำหรับพระองค์ท่านนะครับ เราก็ จัดเรียงนะครับให้สวยงามนะครับ เพื่อให้สมกับพระเกียรตินั่นแหละ นะครับ เป็นการถวายพระเกียรติให้กับพระองค์ท่าน นะครับ ก็ทำให้ประณีตงดงามนะครับ เท่าที่เราสามารถที่จะจัดทำได้นะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสในเรื่องเหล่านี้ นะครับ ถ้าเราไม่มีเลยทั้งสองอย่างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาแป้งกระแจะเนี่ย นะครับ จุ่มเจิมไปนะครับ แทนอาสนะนะครับ ก็จะใช้ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมก็ทำตัวอย่างให้ดู นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะ ได้อาสนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้อาสนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการประกอบพิธีบูชาพระองค์ท่าน นะครับ บางคนบอกเอ๊ะจะเริ่มยังไงนะครับ ถ้าท่านใดเคยมาที่พิพิธภัณฑ์นะครับ เราก็จะมีหนังสือนะครับ God Design นะครับ ใครๆก็ทำได้ นะครับ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ จะบอกวิธีนะครับ ขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ในการทำบูชานะครับ เดี๋ยวเรามาทำบูชาพร้อมๆกันนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถทำได้ที่บ้านนะครับ เมื่อเราจัดเตรียมนะครับสิ่งของนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไว้พร้อมแล้วสำหรับในการประกอบพิธีในวันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ เราก็จะทูลเชิญนะครับองค์พระพิฆเนศลงมาสรงน้ำก่อนนะครับ เพราะว่า เทวรูปทั้งปีเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น ฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่เราจะได้ทำความสะอาดนะครับเทวรูปนะครับ เพื่อเตรียมต้อนรับพระองค์นะครับ